ช่วงเช้าก็ให้น้ำทุเรียนคือเก่าล่ะจ้า ก่อนสิไปทางใดก็ต้องให้น้ำต้นทุเรียนกันก่อน พาเข้าสวนคือเก่า สวนทุเรียนน้อยตารุดจ้ะ น้ำ พาย่างเบิ่งต้นทุเรียนน้อยกัน การให้น้ำก็เป็นสิ่งสำคัญของสวน ช่วงนี้ก็ยังหนาวอยู่เนาะค่ะ บ่ทันได้ร้อนอยู่ปานใด ต้นทุเรียนเราก็จะใบบ่สวย เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน อากาศแปรปรวน กลางคืนหนาว กลางวันร้อน การให้น้ำทุเรียนก็ให้เป็นประจำทุกเช้าแล้วก็ทุกแลง ช่วงเช้าก็จะให้หลายกว่าจ้ะ ให้น้ำ30 นาที แต่ว่าช่วงบ่ายเราก็สิให้แค่10 นาทีหรือ15 นาที ยังกะเกณฑ์การให้น้ำทันได้ถูกอยู่จ้ะ เป็นสวนทุเรียนปลูกใหม่ อยู่สวนเราก็ให้สองเวลา เช้ากับแลง ให้รอบทรงพุ่ม ให้มันกระจาย ทุเรียนก็ทันได้เสมอกันจ้ะ ต้นน้อยต้นใหญ่ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่แหน่ของสวน ตอนนี้หญ้าก็เริ่มรกแล้ว ใกล้ได้เวลาเอาหญ้าเอาหุ่นแล้ว ใส่ปุ๋ยครบรอบ แนะนำแหน่เด้อจ้า เฮ็ดจั่งใดใส่ปุ๋ยสูตรใด ต้นทุเรียนจั่งสิงามคือเพิ่น ตอนนี้ก็เฮ็ดไปให้พี่ๆเพื่อนๆเบิ่งจ้ะ ว่าการปลูกทุเรียนของสวนเราเป็นจั่งใด ประสบการณ์ของสวนเราก็ยังบ่ทันมี ยังน้อยอยู่ ค่อยๆเฮ็ดไป ค่อยๆหาประสบการณ์ไปจ้ะ เดี๋ยวจะมาใส่ปุ๋ยอีกตามเคยตามรอบจ้ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะ คลิปหน้ามาอัปเดตกันใหม่